ก็กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆน้าๆนักตกปลา วันนี้ ผมมาเทสบ่อกระพงครับ ซึ่งจะเป็นบ่อเปิดใหม่ ในวันที่3พฤศจิกายนนี้ คือ เจ้าของบ่อ เขาเป็นคนเลี้ยงปลากระพงอยู่แล้วครับ แต่เขาเนี้ยเขาอยากจะทำบ่อบุฟเฟ่ เขาก็เลยแบบว่า ให้ผมลองมาเทสให้หน่อยครับ ก็คือ ตามป้ายเลยครับ มีเบอร์โทรอยู่ด้วยครับ แต่คราวเนี้ย เดี๋ยวเราลองมา ถามเจ้าของบ่อดูว่า เขาลงปลาไว้เท่าไหร่ไซส์ไหน จำนวนเท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาคุยกับเขากันครับ บ่ออยู่ไม่ไกลครับบ่ออยู่ ช่วงเข้ามาในซอยเทียนทะเล25เขตบางขุนเทียนนี่เองครับ ซึ่ง ผมขอฝากบ่อนี้ ซึ่งเจ้าของบ่อนี่ก็คือเป็นเพื่อนๆกันครับ เขาอยากจะเปิดบ่อ แต่เขาก็ ไม่เคยแล้วก็ไม่เคยตกปลาด้วย ก็ซึ่งให้ผมลองมาโปรโมทให้ครับ วันที่3พฤศจิกายนนี้ครับเดี๋ยวลองมาถามรายละเอียดกับเขาดูครับ สวัสดีครับนักกอล์ฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือวันนี้ให้ผมมา เทสปลา คือนักกอล์ฟนี่ก็เป็นน้องเจ้าของบ่อนะครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะให้ไว้ก็คือแล้วก็จะมีอีกคนนึงคือ พี่หนุ่มครับ พี่หนุ่มนี่ครับเจ้าของบ่อครับ คือยังไงเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรติดต่อไว้ครับ สำหรับวันนี้เราเดี๋ยวก็จะมาลองเทสปลากันครับเดี๋ยวถามพี่ก๊อฟก่อนว่า พี่ก๊อฟ
ครับผม
บ่อนี้ขนาดกี่ไร่ครับ
3 ไร่ครับ
3 ไร่เนาะ
ครับผม
3 ไร่นี่มาตรงนี้ดีกว่าหันหน้าเข้าบ่อจะได้เห็นเนาะ ขนาด3 ไร่
ครับ
น้ำลึกขนาดไหนครับ
น้ำลึกประมาณ1.50 เมตร
1.50 เมตร
ครับผม
ครับผม แล้วลงปลา กระพงไว้ ไซส์ขนาดไหนครับ
ไซส์ตั้งแต่โล up ขึ้นครับ
โล up ขึ้น
ครับผม
แต่เมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่าประมาณสักโล
โลเฉลี่ยแล้วโล
3
โล 3ครับโล
3โล 4
โล 3 โล4 สัดส่วนเยอะใช่
3 โล 4 ครับผม
ดันไปถึง
ดันไปถึงโล
โล 7
6
โล 6โล 7 ครับผมถือว่าเป็นไซส์ที่แบบ
โล 7ครับผม
สวยครับ กำลังหน้าตกเลยครับ สนุกก็ คือจะมาเปิดตัววันที่3พฤศจิกา
ใช่ครับใช่
เนาะ ลงไว้ จำนวนกี่ตัวครับ
เราลงทั้งหมด350ตัวครับ
350ตัว ก็ถ้าเฉลี่ยเป็นจำนวนโลก็มีถึง500โลเหมือน
500 โล
500โลครับ
ครับ
ถือว่า น่าตกมากๆคราวนี้เดี๋ยว ส่วนราคาค่าคัน เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ราคาค่าคันก็คง ไม่แพงครับกับจำนวนปลาขนาดนี้แล้วก็ ไซส์นี้จำนวนปลา500โล ถือว่าเป็นบ่อที่เปิดตัวเปิดใหม่ แล้วเดี๋ยว เราลองมา test กันครับ test เหยื่อ OSP ไม่ใส่เบ็ดดูว่า อาการตอบสนองของปลาเป็นยังไงขณะนี้เป็นเวลาก็ประมาณเที่ยงนะครับ เป็นกลางวันแดดร้อนจัดมากเลย ซึ่งการตอบสนองของเหยื่อผิวน้ำเนี่ย ถือว่าน้อยครับแต่ถ้า มันขึ้นมาตบเหยื่อก็ถือว่า ผ่านครับปลาดุ เดี๋ยวลองดูกันครับ โอเคครับขอบคุณมากครับนักกอล์ฟ ขอบคุณค่าครับพี่หนุ่ม นี่ครับเดี๋ยวลองให้พี่น้อย ลองดู OSP ไม่ใส่ตัวเบ็ด จัดไปครับ ลองดูแดดแม่งร้อนๆเนี่ยแหละ เที่ยงบ่ายๆนั่นแหละ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ กล้องผมซูมไม่ได้ น่าจะเห็นอยู่เนาะ ยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่น มันร้อนจัดด้วย เสียงลงไป ไล่กัดลั่นใจลูกกุ้ง อุ้ย
หายเลยครับ
<laughs> สนั่น กลางวันถ้าขึ้นมากัดได้ก็ถือว่า ดุจริงครับ ดุจริงดุจัง ถ้าเป็นเช้ากับเย็นนี่ผมว่าปลาน่าจะตบที มันร้อนจัดด้วยเนาะ อุ้ยใกล้ๆเลย หายเลยเหยื่อหายเลย
เหยื่อหายเลยครับ
โอ้ยพี่ไม่มีตัวเบ็ดนะครับ
อันนี้ไม่ได้ตบครับดูดเลย
ดูดเลย เรา เอาพอไหมหรือเอาอีกสักทีพอเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าครับว่า
ดูไซส์เลย
ดูไซส์ขออนุญาตตกขึ้นมาดูสักประมาณ3ตัว4ตัวนะครับว่าเช็คไซส์ว่า ไซส์จะขนาดไหนเนาะ ก็เดี๋ยวติดตามครับ เอาเหยื่ออะไรเอาเหยื่ออะไรก็คงกินแหละดูท่าแล้ว เอาอันนี้ก่อนดีกว่าพี่น้อย มาตรฐาน ปลายาง ครับ ปลายางครับ
ดูตัวครับ
ดูตัวที่ว่าไซส์จะขนาดไหน ขอขึ้นมาดูสัก3ตัว4ตัวนะครับ เอ้า ใช่ป่ะ อ๋อ กดจี้ผมหนักด้วยแหละ พี่น้อยกอไม่เป็นแล้วมั้งเนี่ย เอ้าพวกกิน <laughs> ง่ายๆใกล้ๆ
ไอเดียวครับตัว
ดูตัวโอ้โหไฟสวยว่าปลาตัวสีทองเลยพี่วันหยิบคิมเลยครับ ครับ ไฟสวยไฟสวย อมมิดอมมิด ตัวสวยครับ ตัวนี้น่าจะมีถึงโล2โล3ครับ แน่นอน ให้ดูครับ ยิงยกเอาเนาะ
บ่อมันไม่ใหญ่มาก แล้วทีเนี้ย ปลากับเนื้อบ่อ แน่นครับ
เรื่องแม่งลงไปถึงเหงือกเลยดิ
ขึ้นเลยไม่ต้องปล่อย นี่เนี่ยนะ
ครับ เมื่อกี้ปลายาง กินไปตัวแล้วครับ เดี๋ยวเราลองดูดิ เอาเหยื่อแบบ เคาะบ้าง <coughs> กลางวันแดดร้อนๆเลย ลองเหยื่อเคาะมั้งนะครับ นั่นตาม <laughs> เฮ้ยมันกินแล้วพี่น้อย <laughs> มันกินย้อน ขอขึ้นมาดูแค่3ตัวหรือ4ตัวนะครับประมาณนี้ครับ ขอดูไซส์เฉย พี่น้อยเคาะข้างไม่ถนัดอ่ะเนี่ย นี่ขนาดเคาะข้างไม่ถนัดนะเนี่ยเอ้ย มาแรงดีครับ พัก3 อาทิตย์ครับ แล้วปลาคือ ขนย้ายใกล้ๆครับ ปลาไม่ช้ำแน่นอนลองดู อุ้ยตัวนี้ตัวสวยครับ ตัวนี้น่าจะมีโล5ครับอุ้ยน่าถึงครับ นี่ครับ นี่ครับ น่าจะมีถึงโล5ครับ เอาครับ ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาต ปล่อยคืนนะครับ เดี๋ยวขอลองดูขึ้นมา ขอดูอีกสักตัวครับ ตัวนี้เมื่อกี้โล5ตัวแรก ประมาณโล2โล3 คอข้างไม่ถนัดใช่ไหม เมื่อกี้ไม่เปลี่ยนข้างครับผมก็ไม่รู้
ใครอะ ถือเหล้าอะ
แล้วมันกระชากมือนะ กัดแล้วนะ <laughs> ขึ้นมากัดอีกแล้วกัดไม่โดน ตามมาแล้วนั่นแหละบอกตามมาแล้ว
เห็นยังตัวขึ้นกัดนะ
<laughs> เอ้ย ตามมาแล้วกระชากปึ๊ดเลย ระวังโอ้โหแน่นอนนะตัวนี้ก็สวย นี่ ครับ ตัวนี้ก็ประมาณโล2ครับ
ปลาสมบูรณ์มากหางไม่มีจุดเลยนะ
มาโล2ครับ เป็นปลาน้ำก่อยครับ ก่อยกึ่งเค็มได้แหละ อันนี้ปล่อยคืนนะครับ เรียบร้อยนะครับก็คือเดี๋ยว ก็ ขอแค่นี้ก่อนเนาะ เอา เดี๋ยว ขอดูอีกสักตัวก็ได้ นั่นน่ะ ม้วนแล้วม้วนแล้ว เคาะไปอยู่ข้างบนแหละไม่ต้อง โห
อยู่ทั้งบ่อ
อยู่ทั้งบ่อ จัดไปเอาก็โอเคอันนี้หลุดนะครับ ก็
ไล่มาจากทางนู้นเลยคือ
ครับ
มันปลาน่าจะอยู่ทั้งบ่อครับ
อยู่ทั้งบ่อปลา500 โล เฉลี่ยที่เทสขึ้นมาดูเมื่อกี้3ตัว เมื่อกี้เทสขึ้นมาดู3ตัวเฉลี่ยก็คือที่เจอนะครับ โล2โล3โลครึ่ง แต่เจ้าของบ่อยืนยันว่ามีโล7โล8แน่นอน คือ เป็นบ่อที่น่าตกอีกบ่อครับ สภาพบ่อก็ถือว่าสวยนะครับ โล่งและสวย ก็คือเขายืนยันแน่นอนครับเขาจะเปิดวันที่3พฤศจิกายนนี้ ถ้าเพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆคนไหนว่างก็ เชิญเลยครับ อยู่เข้ามาซอยเทียนทะเล25แถวแถวประตูน้ำ แล้วเดี๋ยวเรื่องเส้นทางเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรเจ้าของบ่อไว้อีกทีหนึ่ง แล้ว ก็ติดต่อเจ้าของบ่อได้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับ